เราก็จะใส่ เอส ดี card เข้าไป ในเจ้าตัวด็อกเตอร์ ใส่เข้าไป อ่าพอใส่เข้าไปแล้วปั๊บนะครับ เราจะใช้วิธีการจ่ายไฟเข้าไปในเจ้าตัวด็อกเตอร์นะครับ ซึ่งในที่นี้เราสามารถจ่ายไฟเข้าไปได้ด้วยวิธีการใช้ ต่อกับรถหรือต่อกับแบตเตอรี่นะครับในที่นี้ผมใช้ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ เราก็จะต้องใช้สายไฟหลักตัวนี้ หลายๆคนคุ้นเคยอยู่แล้วล่ะ คือสายไฟของ Honda นะครับ แต่มันจะต่อกับแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้สาย ชนิดนี้นะครับ เราเรียกว่าสายของ Yamaha นะครับ ก็จะเขียนว่า Yamaha สอง ซึ่งจะมีปากคีบสองข้างนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาสายของ Yamaha เนี่ยเสียบเข้าไปที่สาย Honda อ่า แล้วเราก็จะเสียบเข้าไปที่ตัว ด็อกเตอร์ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ ขั้วบวกขั้วลบไปที่แบตเตอรี่นะครับ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งใส่นะฮะ เพราะถ้าเราใส่ไปปั๊บเนี่ยอ่าลองใส่ไปดูครับ ถ้าเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย นะครับ มันก็จะขึ้น ศูนย์สี่ หมดอายุใช่ไหมครับ งั้นเราถอดออกครับ เราจะ จากนั้นเราจะจ่ายไฟเข้าไปโดยบวกลบ แต่ก่อนจะจ่ายไฟเข้าไปนะครับ เราจะต้องกดปุ่มหนึ่งคือปุ่ม back กับปุ่มสามคือปุ่มลงล่างนะครับ กดให้แน่นนะครับ แล้วก็เสียบจ่ายไฟเข้าไป ขั้วบวกขั้วลบ หน้าจอก็จะขาวอยู่อย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ สักพักหนึ่งก็จะขึ้นมา yes no นะครับ เราก็เลือกมาที่ yes แล้วก็กดโอเค อ่า มันก็จะ ทำการ เซตระบบ นะครับ อันนี้ขั้นตอนนี้ผมจะเรียกว่าขั้นตอนกดปุ่มหนึ่งกับปุ่มสามแช่ไว้แล้วจ่ายไฟเข้าไปนะครับ แล้วกด yes นะฮะ มันก็จะวิ่งเซตระบบอย่างเงี้ยครับ จนครบร้อย อ่าพอครบร้อยแล้วอย่าตกใจครับ มันจะขึ้นศูนย์สี่อีกครั้งหนึ่งให้ปลดขั้วลบออก อ่าจากนั้นกดปุ่มโอเคค้างไว้ อ่า แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ นะครับ จริงๆเราปลดขั้วเดียวก็ได้นะ แต่ถ้าเราจะปลดสองขั้วก็ไม่เป็นไร เสียบเข้าไปปุ๊บ อ่า เราก็จะปล่อยมือได้แล้ว แล้วก็เลือกมาที่ภาษาไทย ปรับ แล้วก็เลือกอันที่ศูนย์หนึ่งเลยครับ อัปเกรดซอฟต์แวร์ กดโอเค ปึ้งเข้าไป แล้วไปที่คำว่าใช่ แล้วกดโอเคนะครับ ก็จะเซตระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปแล้วการ อัปเกรดและต่ออายุครั้งนี้แบบตลอดชีพนะครับ มันจะ ทำการเซตสองครั้งนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ ด็อกเตอร์ที่ เป็นด็อกเตอร์ที่ ปลด ล็อกแล้วนะครับ แล้วก็มีสถานะที่เป็นตลอดชีพด้วยนะครับ วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับ เพราะว่า หลายคนเขาไม่สะดวกในการที่จะใช้ คอมพิวเตอร์หรือไม่มี card reader นะครับ ก็สามารถที่จะให้อาจารย์ส่งเป็น เอส ดี card ไปได้เลย นะแต่ข้อสำคัญกว่านั้นคือ เอ่อการต่ออายุเนี่ยคือการเลือกที่ปรึกษานะครับ เราเลือกแล้วก็เลือกเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนไม่ได้แล้ว เพราะเราเป็นการต่อตลอดชีพแล้วนะครับ งั้นเราควรเลือกคนที่เราไว้ใจได้ในการต่ออายุนะครับ เพราะว่าเวลามีปัญหาเรื่องการใช้งาน ด็อกเตอร์มีปัญหาต้องเคลมอะไรเงี้ยนะครับ จะได้ เราจะได้ปรึกษาที่ปรึกษาเรานั่นเองนะครับ ที่เราต่ออายุด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการต่ออายุอัปเกรด นะครับ ในชนิดที่ อาจารย์ส่ง เอส ดี card ไปให้นะครับ ก็จะสะดวกนะครับ ไม่ต้องส่งด็อกเตอร์มา ไม่ต้องเสียค่าส่งนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงกับการหายของด็อกเตอร์ด้วยนะครับ อ่า พอมันครบร้อยนะครับ เรามาดูว่าที่สมบูรณ์เป็นแบบไหน นะครับ อ่า เราไปดูที่ข้อมูลระบบครับ อ่า ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก นะครับ วันที่ก็จะไม่วิ่งได้ไหม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นี่ก็คือ serial number นะครับ แต่